สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามหนึ่งสระแก้ว แน่ใจว่าไปฝึก
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามหนึ่งสระแก้วจัดสัมมนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน
เป้าหมายทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบคน
เพื่อยกระดับศักยภาพแรงงานเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมใหญ่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นางพัชรีสาราสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานเปิดโครงการสัมมนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีหัวหน้าส่วนราชการผู้เข้าร่วมสัมมนาที่เป็นวิทยากรฝึกอบรมอาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มอาชีพที่รับผิดชอบด้านการพัฒนาอาชีพในชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกว่า เก้าสิบ คน นางสาวยุวดีก้าวเอี้ยน
โครงการสัมมนาเครือข่าย
ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
การพัฒนาฝีมือแรงงานประจำปีงบประมาณ
สามหนึ่งสระแก้ว กล่าวว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามหนึ่งสระแก้ว
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียนเชิญค่ะ
ได้จัดทำโครงการสัมมนาเครือข่ายพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น เพื่อพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ และยกระดับศักยภาพแรงงาน ลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพแบบผ่านออนไลน์ และออกหน่วยเคลื่อนที่บริการ และเพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ
การสัมมนาในครั้งนี้มีผู้เข้าสัมมนาเป็นวิทยากรฝึกอบรม อาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มอาชีพ ภาครัฐที่รับผิดชอบด้านการพัฒนาอาชีพในชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมจำนวน เก้าสิบ คน เพื่อพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ยกระดับศักยภาพแรงงาน เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ และลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้
มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยวุฒิเทโพ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว นายอัครวงศ์ภัทรบุญยพิสุทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานแผนงานและสารสนเทศ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามหนึ่ง สระแก้ว และคณะมาเป็นวิทยากร นางพัชรีสารสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกล่าวว่านับเป็นโครงการที่ดีหลังจากสัมมนาในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้นำความรู้ประสบการณ์ดีๆเป็นแนวทางในการช่วยกันขับเคลื่อนพัฒนาฝีมือแรงงานให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อครอบครัวและชุมชนฝากผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนให้รู้เท่าทันสื่อรู้อย่างมีสติและขอให้อยู่กันแบบครอบครัว
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากดีเยี่ยมที่ทุกท่านเป็นหัวใจสำคัญของ ในการถักทอสานฝันให้กับจังหวัดบ้านเรานะคะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสเป็นผู้นำในหลายสาขานะคะก็ฝากไว้นะคะเรื่องให้ระมัดระวังอยู่อย่างมีสตินะคะรู้เท่าทันแล้วก็บอกต่อกันด้วยในการเราพัฒนาอาชีพแล้วเราฝึกอาชีพแล้วเราเปิดตลาดกันต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเข้ามาต่อไปก็คือสิ่งพวกนี้พวกพี่มิตรทั้งหลายก็จะเข้ามาหาทุกท่านนะคะในส่วนนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องข้อมูลต่างๆนะคะเราก็ไม่ให้คนแปลกหน้าแล้วก็สร้างความเข้มแข็งยิ่งมีกลุ่มยิ่งดีนะคะเรามีเครือข่ายที่ดีก็แลกเปลี่ยนต่อกันนะคะอะไรที่จะเตือนกันได้เฝ้าระวังกันได้ก็พร้อมกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน